วันนี้อยู่กับผมยานินชลายนนาวินเช่นเคยครับ มาถึงสัปดาห์ที่ สิบสอง ของฤดูกาลแล้วนะครับ นั่นก็คือ สอง ใน สาม ของฤดูกาลปกติแล้วจากทั้งหมด สิบแปด สัปดาห์ สัปดาห์นี้เริ่มกันที่
Fires downfield.
Baltimore Ravens ครับไป เยือน Jacksonville Jaguars
That's Hasty along the right sideline. Jamal Hasty
ชื่อชั้น Ravens น่ะดีกว่านะครับ แต่ว่า Any Given Sunday ครับ
Given to Edwards, right side, hit the
อะไรก็เกิดขึ้นได้ในวันอาทิตย์นะครับ
second effort, pushes
วันแข่งขันของอเมริกันฟุตบอล เอ็น เอฟ แอล มาถึง quarter ที่ สี่ ครับ Baltimore Ravens
Got a man open. There's
พลิกขึ้นนำนะครับ
Oliver. He's to the one in.
ตามอยู่ หนึ่ง คะแนน สิบเก้า ต่อ ยี่สิบ แล้วก็ได้ ทัชดาวน์นี้จาก
twenty seconds to play. The clock turns.
จอชออลิเวอร์นะครับ
Drop. Fires toward the right corner.
ทำ conversion สองคะแนนได้ด้วย พลิกขึ้นนำ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ แต่ว่าจากัวครับ
Good for the touchdown!
ทำทัชดาวน์นี้ได้ และเลือกที่จะเล่น สอง คะแนนนะครับ เหลือเวลาอีกแค่นิดเดียว ถ้าทำได้คือ ชนะเลยครับ
Fires left side of the
แล้วทำได้สำเร็จครับจากัวส
Zay Jones catches it.
เทเวอร์ลอเรนซ์ควายกับเซโจสนะครับทำ conversion สองคะแนน
The two-point conversion is good. The Jaguars win it.
ทำให้จากัวสครับกลับมาชนะยี่สิบ
What a win for Jacksonville!
แปดยี่สิบเจ็ด ชนะ สี่ แพ้ เจ็ด แล้วครับ ขณะที่เรเวนส์ชนะ เจ็ด แพ้ สี่ Beat แอล เอ นั่นคือแฟนๆ ของ Arizona Cardinals นะครับ เกมนี้เจอกับ Los Angeles Chargers ไคเลอร์เมอรี่กลับมาแล้ว ครับ กลับมาจาก
Is loose at the ten, at the five, and into the end zone for the touchdown.
อาการบาดเจ็บที่ hamstring นะ ครับ ในช่วงแรกคาร์ดินัล
Again, Kyler Murray using his legs to escape the pocket.
ทำได้ดี กว่านะครับ ไคเลอร์เมอรี่กลับมาสมบูรณ์เต็มที่แล้ว แล้วก็วิ่งทำทัชดาวน์ได้
Touchdown.
ครึ่งแรกคาร์ดินัลนำ สิบเจ็ด ต่อ สิบสี่ นะครับ
Touchdown, Chargers!
เดียงเดคาร์เตอร์รับทัชดาวน์ลูกนี้ใน quarter ที่ สอง เกมสูสีครับ
Caught by Conner and dives into the end zone for a touchdown.
เมอรี่ คว้าให้กับ เจมส์คอนเนอร์นะครับ
And the Cardinals are back in front twenty-four to seventeen.
เป็นทัชดาวน์ ทำให้คาร์ดินัลส์นำยี่สิบสี่ ต่อ สิบเจ็ด ใน quarter สุดท้าย แต่ว่า
He is into the pylon.
ทัชดาวน์นี้ทำให้ชาร์เจอร์ไล่มาเหลือคะแนนเดียวนะครับ
Chargers.
ในช่วงท้าย
They are down one.
เกมแล้วก็
They will go for two from the two.
เลือกที่จะเล่น สองคะแนนเหมือนกัน ไม่เล่นเอาเสมอครับเล่นเอาชนะเลยแล้วทำได้สำเร็จครับ ลูกนี้จัสตินเฮอร์เบิร์ตขว้างให้กับเจอราเอเวอเรตนะครับปีกใน
Chargers get the win, twenty-five twenty-four over the Cardinals.
แซงชนะยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสี่
Fortune favors the bold.
ในช่วงท้ายเกม
I woke up like at three and I couldn't go back to sleep. Mm. So I, I was thinking about when you randomly hit me up that
ไมค์แม็ กแดเนียลครับ head coach ของ
you're YouTubing me.
Miami Dolphins คุยกับทัวร์ทาโกไวโลอา
Yeah. And so then I YouTubed you and heard and saw this Trent Dilfer thing
ใน เกมที่ Miami Dolphins เปิดบ้านพบ กับ
showing all this high school from you.
Houston Texans
Great. And bro, your, your technique was trash.
นี่
You know what I mean?
ไปคุยกับทัวร์บอกว่าดูเทปดู ไฮไลท์ตอน high school ของทัวร์นี่
Thank God for Bev. No, no rhythm, no timing.
เทคนิคการขว้างไม่ได้เรื่องเลยครับ โอ้โห คุย กับ quarterback
It was cool though, 'cause you could see little elements of like your swag.
แบบนี้ ก็คุยกันตรงๆนะ ครับ
Uh, but you were, yeah, you were stressed out.
ไมค์ แม็กแดเนียลนี่เป็นคนที่ฮาอยู่ แล้ว แต่ว่า
You were like, you were all, you know.
เขามีความอัจฉริยะในด้านเกมบุกอยู่แล้ว ปีนี้ทำให้ผลงานของดอลฟินส์เนี่ยดีมากนะครับ ลูกนี้ไม่ต้องเกี่ยวกับเทคนิคครับ
Set that up, man. He ran around, brought more time, started one way, comes back the other.
ขว้างจังหวะ นี้โดนกดดัน หาทางรอดออกมาได้ ยังมองหาปีกและขว้างรับได้เป็นทัชดาวน์
Four. Two.
แม็กแดเนียลส์บอกเอาอีกครับแบบนี้
Wilson, the running back, gets the handoff, breaks right, touchdown.
Easy.
แล้วก็ทีมบุกยังเดินหน้าได้อย่างต่อเนื่องครับ เจฟวิลสันจูเนียร์ที่เทรดมาจาก forty-niners ทำทัชดาวน์อีกแล้ว
Nice subterfuge.
ครึ่งแรกนี่นำห่างไปถึง สามสิบต่อศูนย์
He said the clock's good.
เลยนะครับสำหรับ Miami Dolphins
All right. Non-negotiable. Clock, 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 clock,
นี่บอกให้รีบหยุดเวลาครับ
clock, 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 clock.
บอกว่า clock clock นะครับหมายความ
Gotta hurry.
Gotta hurry up.
ว่านาฬิกานะฮะ
Gotta, everybody's gotta run.
Gotta get back and try to spike it, and they do.
แล้วก็สไปบอกหยุดเวลานี่ชมลูกทีมครับ
Nice.
ในครึ่งแรกนี่ทีมรับของดอลฟินส์ทำผล งานได้อย่างยอด
Three forced fumbles today by the Dolphin defense.
เยี่ยมนะครับ
Five sacks, two interceptions.
เสียระยะ รวมไป
A F C East, they are on top.
แค่สามสิบสอง หลา เท่านั้นแล้วก็นำไปสามสิบ
A F C overall, they're second behind the Kansas City Chiefs in record.
ศูนย์สร้าง turnover ได้อีก ต่างหาก
Huh.
เซเวียนฮาวเวิร์ดนะครับ เก็บ
It's not bad.
fumble วิ่งย้อนเป็นทัชดาวน์ แล้วก็สุดท้ายครับเกมนี้ดอลฟินชนะไป สามสิบต่อ สิบห้า คะแนน
Hey, I'm gonna make this short and sweet.
ไปที่ Lincoln Financial Field ครับ
Bus today?
Philadelphia Eagles พบกับ Green Bay Packers เจเลนเฮิร์สกับ Eagles ยังผลงานดีอย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากขว้างแล้วยังวิ่งได้ดีด้วยเจเลนเฮิร์ส เกมนี้เจเลนเฮิร์สนะวิ่งดีมากนะครับ เมื่อถึงเวลาที่เฮิร์สไม่ได้วิ่งก็เป็นคิวของไมล์แซนเดอร์สบ้าง แซนเดอร์สได้ไปสอง touchdown นะครับ ในเกมนี้ แล้วก็ทั้งสอง touchdown น่ะมาจากในครึ่งแรกครับ
Sanders pushes.
ทั้งเกมมาแซนเดอร์สถือบอลวิ่ง ยี่สิบเอ็ด ครั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หลา สอง touchdown ขณะที่เจเลนเฮิร์สเองก็วิ่งไป หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หลาครับในเกมนี้ เกมรับของ Eagles ก็ทำหน้าที่ได้ดีไม่แพ้กันครับ
And it's intercepted by the Philadelphia
Intercept ลูกขว้างของอารอน โรเจอร์สได้ถึง สอง ครั้งด้วยกันในเกมนี้ ทีมของนิกซิเรียนี่ผลงานกำลังดี ทั้งทีมบุกทีมรับคลิกลงตัวหมดนะครับ
Lost the right side of the
โรเจอร์สลูกนี้ขว้างเข้า end zone ไปรับได้เป็น touchdown นะครับแอรอนโจนส์
have tied the game at twenty apiece.
มาตีเสมอได้ก่อนหมดครึ่งแรกเป็น ยี่สิบ คะแนนเท่ากัน แต่ Eagles เองก็ไม่เบาเครื่องเลยนะครับ เควสวัตกินส์รับ touchdown นี้ได้ทำให้ขึ้นนำในช่วงก่อนหมดครึ่งแรก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ ผลงาน quarterback ทั้งสองคนนี่ก็ถือว่าเป็นเฮิร์สนะครับที่ทำได้ดีกว่า แอรอน โรเจอร์สโดนกดดันแล้วหนีไม่ได้ขณะที่เจเลนเฮิร์สน่ะวิ่งได้ สุดท้ายแล้วโรเจอร์สโดนอัดจนกระทั่งมีอาการบาดเจ็บต้องออกจากสนามไปนะครับ แล้วก็ สุดท้าย
I just want to give some gratitude.
Eagles เอาชนะไปได้สี่สิบ
I love y'all boys. Family.
ต่อ สามสิบสามคะแนนชนะ
Family on three, one, two, three.
สิบ แพ้หนึ่งแล้วครับ Eagles ตอนนี้ Kansas City Chiefs เกมนี้เปิด Arrowhead Stadium ครับต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่า Los Angeles Rams ที่ผลงานกำลังแย่นะครับ แมทธิว สแตฟฟอร์ดลงไม่ได้อีกแล้ว คูเปอร์คัพก็ยังเจ็บ
Mahomes chucks it over the middle, caught, twenty-yard line in the fifteen.
ทราวิส เคลซี่รับลูกนี้แล้วก็วิ่งต่อเข้าไป
Touchdown!
ทำ touchdown ได้สำเร็จครับ
Handoff, Pacheco plunging into the line.
ขณะที่ไอเซปาเชโกตัววิ่ง
Pacheco.
rookie ก็ผลงานดีเหมือนกัน เกมบุกไหลลื่นครับชีฟ แรมส์ต้องมาใช้ไบรซ์เพอร์กินส์ลงเป็น quarterback ตัวจริง แล้วก็เกมนี้เป็นเกมแรกในชีวิตของเขาเลย
Back at the
ผลงานไม่ดีเลยครับขว้างแค่ร้อยหลาเท่านั้นมีสอง intercept ด้วย ชีฟเอาชนะไปได้สบายๆครับ ยี่สิบหกต่อสิบ คะแนน ไปดูที่ทีมร่วมกลุ่มของแรมนะครับ ซานฟรานซิสโก โฟร์ตี้ไนเนอร์ส เกมนี้เล่นในบ้านพบกับ New Orleans Saints ลูกนี้ขว้างโดนปัดครับจิมมี่จีแต่ว่ายังไปลงมือของเพื่อน ทีมรับของ โฟร์ตี้ไนเนอร์ส เกมนี้ผลงานยอดเยี่ยมนะครับ
Saints, and they have not been shut out.
ไล่ อัด ทีมบุกของเซนส์อาวินคามาร่าแทบจะไปไหนไม่ได้เลย
They turned in
แล้วก็เสีย fumble ถึงสองครั้งด้วยกัน มีโอกาสจะทำสกอร์ครับจังหวะนี้แอนดี้ดาวตันโดน sack เป็น turnover on down
Time of the game.
อัลวินคามาร่ารับและลูกนี้จะเข้า end zone โดนอัด fumble บอลเป็นของ forty-niners
Who's got it?
เข้ามาในเส้น สิบ แล้วไม่ได้สกอร์เลยครับเซนส์ forty-niners shutout ครับเอาชนะเซนส์ไปได้ สิบสามต่อศูนย์ อีกทีมใน เอ็น เอฟ ซี ตะวันตกนะครับ Seattle Seahawks พบกับ Las Vegas Raiders
Play action, looking downfield, over the middle. In and out of the hands of Morrow and picked off Diggs again at midfield.
ลูก นี้ ขว้าง แล้วควอนเดรดิกครับ intercept ได้
Sideline forty, and he steps out
ทีมรับของ Seahawks ยังสร้าง turnover ได้อย่างต่อเนื่องเหมือนเดิม
Didn't have an interception all year.
วันนี้เดริก คาร์ quarterback ของ Raiders โดนไปสอง intercept นะครับ
Nine minutes and five seconds of this game. He's got two here on Derek Carr.
ในช่วงต้นเกมเนี่ย intercept ได้ถึงสองครั้ง แต่ Raiders เองก็ไม่ตระหนกครับหันมาใช้บริการของจอชเจคอบส์วิ่งทะลุทะลวงได้อย่างยอด
Carr, toss play.
เยี่ยม
Jacobs gets a block from Johnson at the thirty.
เกมรับ ของ Seahawks นะป้องกัน
Cuts back inside, stiff arm.
การวิ่งไม่ดีอยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้เจคอบส์ระเบิดฟอร์มเลยครับ
Five! A thirty-yard touchdown run for Josh Jacobs,
touchdown ระยะสามสิบหลา
who was like a bowling ball into the end zone.
ทำให้ Raiders พลิกขึ้นนำนะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม ในช่วงครึ่งแรก เกมรับต้องทำหน้าที่ดีกว่านี้ครับ Seahawks เจคอบส์ยังเดินหน้าทำระยะได้อย่างต่อเนื่อง tackle ไม่ค่อยดีด้วยครับ Seahawks ในเกมนี้
Raiders and Seahawks playing in overtime. An I formation behind him.
เกมนี้ต้อง ต่อเวลา
And he stands up to change the play.
นะครับหลังจากที่จบ เวลาปกตินี่เสมอกัน
Down to five on the play clock.
สามสิบสี่คะแนนเท่ากัน
Gets the snap. Hands off to Jacobs. Stutters to the right.
แล้วพอต่อเวลาครับเจคอบ
twenty, twenty-five, thirty.
วิ่งลูกนี้ทะลวงทะลุหายไปเลยครับไป
Here in Seattle, nobody's going to catch him.
ตลอดทาง สุดซอย
twenty-five, twenty,
แปดสิบหก
ten.
หลา touchdown
Game.
เป็น walk off touchdown ครับทำให้ Raiders
eighty-six yards in overtime
เอาชนะ Seahawks ในช่วงต่อเวลา
to walk it off for a second straight week.
สี่ สิบต่อ สามสิบสี่คะแนน จอชเจคอบส์วิ่ง สามสิบสาม ครั้ง สองร้อยยี่สิบเก้า หลา สอง touchdown
And the Raiders here in Seattle beat the Seahawks in overtime,
พา Raiders มาชนะ Seahawks ถึงถิ่นเลยครับ
forty to thirty-four. Josh Jacobs finishes today
ตัววิ่ง
thirty-three carries,
ว่าที่ free agent ครับ
career high two hundred twenty-nine yards, two touchdowns.
วิ่งแบบนี้ รับทรัพย์แน่นอนฤดูกาลหน้า Cleveland Browns เตรียมทุบ Tampa Bay Buccaneers ครับ Jacoby Brissett
Give it off to Hunt. He reverses it to Schwartz. He's wide open.
ให้กับฮันต์แล้วก็ reverse ให้กับทางแอนโทนีชวาสนะครับ
Touchdown, Anthony Schwartz.
สามสิบเอ็ดหลา touchdown
Pulls it down, throws left sideline.
ให้บ ราวส์ขึ้นนำไปก่อน แต่ทอมเบรดี้และบัคคาเนียสก็ไม่ยอม ง่ายๆแน่นอน
And reaching for the end zone for a Buccaneer touchdown.
ครับคริสกอตวินรับ touchdown ได้เหมือนกันตีเสมอ
Pass on the right side, caught ball.
แล้วก็
Touchdown Tampa Bay.
ขว้างอีกหนึ่งทัชดาวน์นะครับ โคคีฟนำสิบเจ็ดต่อสิบคะแนน
Here's Brissett looking, firing, end zone.
เจคอบบี้บริเซตครับ
Oh, what a catch by it!
โอ้ลูกนี้เดวิดเอนโจคูครับรับมือเดียวเป็นทัชดาวน์เสมอที่สิบเจ็ดคะแนนเท่ากันต้องต่อเวลา และหันมาใช้บริการของเกมวิ่งเหมือนกันครับบราวน์นิกชับทะลวงลูกนี้ทำทัชดาวน์ walk off touchdown ครับบราวน์ชนะไปในช่วงต่อเวลา ยี่สิบสามต่อสิบเจ็ดคะแนน
It's all over, and the Browns' losing streak is over.
And what a way to send off Jacoby Brissett, and this season
บริเซต
is still alive.
น่าจะลงเป็นเกมสุดท้ายครับเพราะว่าเกมหน้าได้เดชอนวัตสันกลับมาแล้วจากโดนโทษแบนนะครับ
Y'all wanna know why I'm so excited for this game? Because you can't hide. It's mano y mano football today, and I'm gonna tell you one thing, Otis.
ฝน ตกที่ FedEx Field นะครับ
This is what I do.
บ้านของ Washington Commanders
I live this. I bleed this. This is how I feed my family.
เกมนี้ พบกับ Atlanta Falcons ที่ก็ยังมีโอกาสลุ้นแชมป์กลุ่มของ เอ็น เอฟ ซีใต้เหมือนกัน
Back pass out of the shotgun. He's got Robinson in the flat on the right side.
ส่วนไฮนิกี้และ Commanders ครับ
He's got a man to beat.
ยังมีลุ้น
Gets the end zone.
เข้ารอบในฐานะทีม wild card นะครับ วันนี้มาในชุดดำเลยครับ Commanders
Darren Hall, I know you've never had to tackle a big running back like Brian Robinson Junior out of the backfield.
ไบรอัน โรบินสัน จูเนียร์ครับ
Get out of my way!
พุ่งเข้าทำทัชดาวน์
Now going to flip it back toward the end zone. Caught. Touchdown. And Atlanta has taken the lead.
แต่ฟอลคอนส์ เองก็แสดงให้เห็นว่าทำไมพวกเขาถึง
eleven plays, seventy-seven yards.
มีลุ้น
Defense, bring it up.
เป็นแชมป์ของกลุ่ม
They don't deserve that.
เอ็น เอ ฟ ซีใต้นะครับ
We gave it to them. That's all they get. When you go out there, lock in and focus on what y'all gotta do.
ตอบโต้ ได้ดี จบครึ่งแรกนะเสมอ กันอยู่ที่สิบคะแนน
Don't rise to the occasion. You fall back on your training.
เท่ากันนะครับ โจนาธานอัลเลนจังหวะนี้ เข้าไป tackle ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ทีมรับของ Commanders เนี่ยเป็นจุดที่แข็งแกร่งของทีม พอได้การเล่นที่ค่อนข้างแน่นอนของเทเลอร์ไฮนิกี้ในตำแหน่ง quarterback ก็เลยทำให้ทีมผลงานดีขึ้น
Fourth and one. Give to Patterson. I don't think he got it. John Allen met him there.
down ที่สี่ครับ
Short. He's short. Big time play by Jonathan Allen.
อัลเลนไปอัด ไม่น่าจะได้ down ที่หนึ่งครับเป็น Turnover on Downs เกมที่เล่นกันในสภาพอากาศที่ฝนตกลงมานี่ใครเกมรับดีกว่าเกมวิ่งดีกว่าได้
Got a man there, John Banks.
เปรียบ
Touchdown, Washington.
เทเลอร์ไฮนิกี้ครับวันนี้ขว้างสองทัชดาวน์นะครับ
And back to pass is Mariota.
และ
Ball's tipped. It's in the air.
Commanders มาใช้ทีมรับ intercept ลูกนี้
Interception, Kendall Fuller.
I love you, bro. Stay full. That's how you be great, baby. That's how you be great, baby.
A tremendous play by Kendall Fuller. Ball tipped at the line of scrimmage.
นี่ครับ ปัดก่อนนะครับแล้วก็ไป intercept ใน
Oh, my goodness.
end zone
We have won this game. What a tremendous effort.
คอมมานเดอร์ครับ ยันอยู่แล้วก็เอาชนะไปได้นะครับ สิบเก้าต่อ สิบสาม คะแนนชนะ เจ็ด แพ้ ห้า ยังมีลุ้นเพลย์ออฟอยู่นะครับ จอช อาเลนกับสเตฟอน ดิกส์นะครับ คู่หู quarterback และปีก ลงเล่นในเกม Thanksgiving นะครับ
You'll never know how much.
พบกับ Detroit Lions ที่ Ford Field ลงเล่นใน Ford Field เป็นนัดที่ สอง ติดต่อกันครับสำหรับ Buffalo Bills เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ต้องมายืมสนาม แห่งนี้ของทาง Lions
Ball just scrolled
เพราะว่าสนามตัวเองเนี่ ย
into the end zone.
หิมะตกหนักนะครับ แข่งขันไม่ได้
There you go, Frank.
Quarter แรก Lions ออกนำไปก่อนครับจากการวิ่งของจามาวิลเลียมส์ มีความผิดพลาดจังหวะนี้ snap fumble นะครับแต่
Takes a look. He's gonna run with it.
ว่าอาเลนยังมองหาปีก พยายามจะหาปีกดึงบอลเอาไว้เอง แล้ววิ่งเข้า end zone เองครับอา เลน
Josh Allen ran it in. Three and a half minutes left first quarter.
นำ สิบสี่ ต่อเจ็ด ใน quarter ที่
Josh on the run, got wide open space.
สอง นะครับแล้ววิ่งอีกแล้วครับอาเลน เป็น quarterback ตัวใหญ่ที่วิ่งเร็วด้วยนะครับ แล้วก็ไม่กลัวไม่สไลด์ไม่อะไรทั้งสิ้นครับ
Allen fires one down the middle to the end zone. It is caught.
ลูกนี้ ขว้างสวยมาก
Bills take the lead.
Don't worry about it. We good, bro. Worry about that.
ยังสู้กันได้สนุกนะครับ Lions กับ Bills ในช่วงครึ่งแรก จบครึ่งแรกน่ะ Bills นำ สิบเจ็ด ต่อ สิบสี่ แต่ว่าครึ่งหลังครับ Lions ไม่ยอมง่ายๆ
For two. Swift, left side, nobody's
ทำ touchdown แล้วก็กลับมาแซงนำนะครับ ยี่สิบสอง ต่อ สิบเก้า ดี เจ ชาร์คทำ touchdown ได้แล้วก็ดีอังเดรสวิฟครับทำ conversion สอง คะแนน ตาม หลังสามคะแนนก็
Josh wants to throw.
ต้องใช้
Fires left side. Caught.
บริการของสเตฟอนดิกส์ครับ รับ touchdown ลูกนี้ กลับขึ้นมานำ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง
Y'all came to see me.
นำแค่ สาม คะแนนนะครับ
That's all.
ต้องลบข้อครหาที่
With twenty-three seconds left in the fourth quarter,
ผลงานมักจะไม่ ดีในเกมใหญ่ๆนะครับสเตฟอนดิกส์
we're all tied up at twenty-five apiece.
เกมมาเสมอกันที่
Wow.
ยี่สิบห้า
Empty backfield.
คะแนนเท่ากันนะครับ
Josh takes a shotgun snap.
เหลือเวลาอีก แค่ยี่สิบสามวินาที
Steps up in the pocket. Guns one straight down the middle. Looking for Diggs.
อันเลนขว้าง
Makes the catch.
ลูกนี้ รับได้ครับดิกส์
What a big pickup that was. Put the Bills within field goal range.
ที่เส้นสามสิบเก้า ขอเวลานอกทันที
I got you, bro.
Five seconds left.
ขอเวลา นอกเพื่อที่จะเตะ field goal นะ ครับเหลือเวลาอีกแค่
Wild back and forth game.
ห้าวินาที
forty-four yard attempt coming up for Tyler Bass. For the game.
เตะเข้าชนะครับไท เลอร์แบสสี่
The kick is long enough.
สิบห้าหลา
It is up.
ลูกนี้
It is good.
เข้าไปครับ
Bills
บิลส์บุกมาชนะ
win it.
ยี่สิบแปด ต่อ ยี่สิบห้า
These guys do not want to play with us.
เกม Thanksgiving อีกเกมนึงนะครับ Dallas Cowboys ครับ เปิดบ้านที่ เอ ที แอนด์ ที Stadium ครับ พบกับ New York Giants เพื่อนร่วมกลุ่ม จะบอกว่าเพื่อนคงไม่ถูกเพราะว่า สอง ทีมนี้ ไม่มีทางเป็นเพื่อนกันแน่นอนครับ แดเนียลโจนส์ลูกนี้ขว้างสวยเหลือเกินครับ และก็เซควอนบาร์กลีย์ทะลวงเข้า end zone ไป Giants นำ สิบ ต่อ เจ็ด นะครับ ในช่วง quarter ที่ สอง
Giants thirteen, Cowboys seven at the half.
แล้วก็จบครึ่งแรกนำอยู่ สิบสาม ต่อ เจ็ด แต่ฟุตบอลเล่น สอง ครึ่ง แด็กเพรสคอตลูกนี้เป็น option นะครับ โยนให้กับซีกเอลเลียต เกมวิ่งเริ่มที่จะทำหน้าที่ได้ครับ ในช่วงครึ่งหลัง ดาวตันโชลส์ครับ รับ สอง ทัชดาวน์ในช่วง quarter ที่ สาม เลยนะครับ
Wow.
ทำให้คาวบอยส์พลิกกลับขึ้นมานำ ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบสาม
Two for you.
เมื่อผ่านไป สาม quarter
That's just inexcusable, Carl.
ไบรอันเดโบนี่แม่ นำอยู่ดีๆนะครับ แล้วนี่สี่ปีกในของคาวบอยครับมาฉลองกันที่ หม้อสีแดงของ Salvation Army นะครับ ทีมรับทำหน้าที่ได้ดีเหมือนเดิมครับ ไมก้าพาร์สัน นำไป ยี่สิบแปด ต่อ สิบสาม แล้วใช้เกมรับยันนะครับ
I gotta go home and deep fry turkey still, bro.
มาทำ สาม ทัชดาวน์ติดในช่วงครึ่งหลัง แล้วก็สุดท้ายครับชนะไป ยี่สิบแปด ต่อ ยี่สิบ Carolina Panthers เกมนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Denver Broncos ที่กำลังฟอร์มไม่ดีนะครับ Panthers ได้กลับมา ลงเล่นในเกมนี้เนี่ยได้แซมดาโนมาเป็น quarterback ตัวจริงนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นมือสาม ขยับขึ้นมาเป็นตัวจริงเรียบร้อย ปกติแล้วไม่ค่อยมีใครขว้างไปทางแพทริกเซอร์เทนนะครับ คุมดีมาก แต่ลูกนี้แซมดาโนขอลองสักหน่อยแล้วก็สำเร็จครับ ควายกับดีเจมอนะครับ เผาแพทเซอร์เทนไปได้ ไบรอันเบิร์นส์ชอบใจครับ
Lobs it to the end zone.
และลูกนี้ดาโนขว้างให้กับดีเจมออีกแล้วเป็นทัชดาวน์
I need juice. I need juice.
ถึงเวลาของเกมรับบ้างครับ ไบรอันเบิร์นส์ผลงานก็ยังดีเหมือนเดิมครับ จังหวะนี้หลุดเข้าไปอัดรัสเซลวิลสัน กดดันวิลสันได้อีกครั้งหนึ่งลูกนี้เหมือนกับปัดบอลได้หรือเปล่าครับสะใจเหลือเกิน incomplete นะครับนี่ครับเหมือนกับปัดแขนของวิลสันนะครับบอลไปด้านหน้าเกือบโดน intercept แซมดาโน จังหวะนี้ดึงบอลไว้เองครับ ได้โอกาสกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งแต่ลูกนี้เสีย fumble ซะแล้วยังดียังเก็บเอาไว้ได้
He fumbled it, and then he recovered it, and then rolls into the end zone.
แล้ว กลิ้งเข้า end zone เองด้วยและเป็น touchdown ครับโอ้โห ไม่ใช่แผนที่ใครๆ
Got that dub, got it home again.
ตั้งใจแน่นอนครับ
Anytime you see Panthers win up on that Jumbotron, it's a great day, dog.
แล้ว แพนเทอร์สครับเอาชนะบรองโกสไปได้
Yo.
ยี่สิบสามต่อสิบ คะแนน Monday Night Football ครับ เจฟแซตเตอร์เดย์พาลูกทีมมาเล่นใน Monday โคลส์เจอกับสตีลเลอร์ส แล้วดูแล้วตอนแรกผลงานใช้ได้เลยครับ แต่อย่างไรก็ตามเกมบุกของสตีลเลอร์สวันนี้ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ครึ่งแรกนะทำได้ถึง สิบหก คะแนน นาจีแฮร์ริสทะลวงเข้า end zone ลูกนี้ไปครับ ยื่นบอลเป็น touchdown เกมวิ่งของสตีลเลอร์สวันนี้ทำหน้าที่ได้ดีมาก เบนนี่สเนลจูเนียร์ก็ทำ touchdown ได้เหมือนกัน และสุดท้ายครับบุกมาชนะโคลส์ยี่สิบสี่ต่อสิบเจ็ด เทนเนสซีไททันส์ผลงานกำลังดีครับ ทีมรับกำลังคึกเกมนี้เปิดบ้านเจอกับซินซินนาติเบงกอล ฝนทำท่าจะตก แล้วก็เกมรับของเบงกอลทำหน้าที่ได้ดีตั้งแต่ช่วงต้นเกมเช่นเดียวกับ เกมบุกนะครับเกมวิ่งทำได้ดี วันนี้เกมรับของเบงกอลหยุดเดริกเฮนรี่ได้อย่างหมดจดเลยนะครับ คิงเฮนรี่ถือบอล สิบเจ็ด ครั้งได้แค่ สามสิบแปด หลาเท่านั้น
To the forty, to the fifty, to the forty, to the thirty, to the twenty, to the fifteen.
วิ่งหลุดทะลวงยาวขึ้นไปปรากฏไปเสีย fumble แล้วครับโอ้ยังดีที่เก็บไว้ได้ใน end zone
Treylon Burks hustling for his
เทรลอนเบิร์กส์นะครับ
score.
สกอร์แรกใน เอ็น เอฟ แอล ของเขากลับกลายเป็นการเก็บ fumble ของทางเดริกเฮนรี่
My guy that came across.
แล้วก็เป็น touchdown ไป
The red light count made up for it. Like, we're gonna make mistakes.
นำสิบต่อสามนะครับ
Like, whatever.
ในช่วงครึ่งแรก
Hands it off to Perine, follows blockers to the right, and he will run into the end
ซามาเจพี รายนะ ครับวิ่งเลื้อยเข้า end zone ได้สำเร็จ
for the Bengals touchdown.
ตีเสมอเป็นสิบคะแนนเท่ากันก่อนจบครึ่งแรก วันนี้พีรายก็ถือบอลถึง สิบเจ็ด ครั้งนะครับ ห้าสิบแปด หลา หนึ่ง ทัชดาวน์ ขณะที่เดริกเฮนรี่นะอย่างที่บอกไปนะครับ สามสิบแปด หลาเท่านั้น เกมรับเบงกอลส์นี่ ตั้งใจเลยครับวันนี้ต้องหยุดเฮนรี่ให้ได้ก่อน เกมนี้ไม่มี turnover โจเบอร์โรครับ ขว้างลูกนี้เป็นทัชดาวน์ให้กับทีฮิกกินส์ ยี่สิบเจ็ด หลา
I mean, he got inside position and said, I'm bigger.
เบงกอลส์นำยี่สิบ
You're not gonna get over the top of me.
ต่อสิบ สามนำหนึ่งทัช ดาวน์เต็มๆ
Great throw by Burrow. Better catch by Higgins.
ขว้างดีรับดีครับ ตอนนี้แม้ว่าจะยังไม่มีจามาเชสที่บาดเจ็บก็ตาม และทีมรับยันอยู่นะครับ เบงกอลส์ชนะไป ยี่สิบต่อสิบหก คะแนน ชนะ เจ็ด แพ้ สี่ ครับตอนนี้เบงกอลส์ ปิดท้ายที่เกมคืนวัน Thanksgiving นะครับ เกมสุดท้ายเกมที่ สาม ของ Thanksgiving Minnesota Vikings ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ New England Patriots
Hey, let's get back on track, man.
ก่อนหน้านี้เกมก่อนหน้า Vikings โดน Cowboys บุกมาทุบซะยับเลยนะครับ พวกเขามีโอกาสแก้ตัว
I'm making a call. T J Hockenson's first touchdown wearing our colors.
ดีเจฮอว์ กินสัน
This play. Cousins looks left, throws to the end zone.
ยังไม่ได้รับทัชดาวน์เลยในฐานะผู้เล่นของไวกิ้งส์นะครับ แล้วนี่คือทัชดาวน์แรกของเขา มาในช่วงครึ่งแรกนะครับทำให้ไวกิ้งส์นำ สิบหกต่อสิบสาม แต่ปีกในของเพทริออตส์ก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันครับฮันเตอร์เฮนรี่ ทำให้เพทริออตส์นะครับขึ้นนำ
Oh my
Oh,
แล้วก็ลูกนี้
goodness.
more crystal clear indication of the
นี่ครับ บอกว่ารับ ไม่ได้
fingers under the ball. Did the ball come up?
แต่ลูกนี้คือบอลเนี่ยเหมือนกับมันไปหลุดนิดนึงนะครับ
The ground.
บอลไม่โดนพื้นแต่เหมือนกับว่ามันขยับนิดหนึ่ง
Catches in this league.
จริงๆแล้วเหมือนกับน่าจะได้แต่ว่าสุดท้ายกลับคำตัดสินนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ เคนเน่วางวูนะครับวิ่งย้อน คิกออฟ เก้าสิบเจ็ด หลาทัชดาวน์ทำให้ไวกิ้งส์ตีเสมอเป็น ยี่สิบสาม คะแนนเท่ากัน Kick off return touchdown ลูกนี้เป็น touchdown แรกที่ Patriots เสียนะครับ จากการวิ่งย้อน kick off ในรอบ สิบสอง ปี
Flag on the play. They hit the punter.
มีธงลงมาซะแล้วครับ punter โดนอัด
Tied at twenty-six. Play action to Dalvin.
ยี่สิบหกคะแนนเท่ากันครับ
Kirk's great drop.
คาซินส์ลูกนี้มองขวาขว้างซ้ายให้กับอดัมซีเลนครับ รับเป็น touchdown เป็น touchdown ที่ทำให้ไวกิ้งส์ขึ้นนำนะครับ สามสิบสาม ต่อ ยี่สิบหก
The Minnesota Vikings victors over the New England Patriots.
แล้วก็ชนะไปได้ครับ ด้วย สกอร์นี้ชนะเก้า แพ้ สอง ครับ
After four days of football team,
เอาชนะเพทริออสได้สำเร็จ
dig as deep as you possibly have to to find a win.
มีโอกาส เยอะเหลือเกินที่จะเป็นแชมป์กลุ่ม เอ็นเอฟซี
Everybody in here gets beat ball tonight.
เหนือครับไวกิ้งส์ และนั่นคือทั้งหมดของไฮไลท์ เอ็น เอฟ แอล ในวันนี้ในรายการ เอ็น เอฟ แอล Game Day นะครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว
This N F L Films production is a presentation of N F L Network.
พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ